ผู้ตรวจแฟลต2
โอ้ย นี่ทำไมโรงเรียนมันหายากอย่างนี้วะ ทำไมต้องเข้าป .4 ด้วยเนี่ย
เข้าเรียนป .5 เลยก็ได้ครับลุง
จริงเหรอ นี่นายท่านจบป .4 แล้วเหรอ
ยังครับ
อ้าวแล้วจะเรียนป .5 ได้ยังไงล่ะ
เอา ลุงก็รู้นี่ว่ายังไม่จบป .4 ก็เข้าป .5 ไม่ได้ แล้วจะมาถามทำไมว่าเรียนป .4 ด้วยเหรอ
คือ พูดลอยๆอ่ะคือบ่นเฉยๆ
พ่อบอกว่าให้ลุงพาทีหาโรงเรียนให้ด่วนเลยครับ ถ้าไม่เรียนจะโง่
พ่อแกพูดถูก
แล้วก็หางานดีๆไม่ได้
พ่อแกพูดถูก
เหมือนลุงพาที
พ่อแกพูด เกลียดพ่อแกจริงเนี่ย
อ๋อไม่ใช่หรอกครับ หมายความว่า ลุงพาทีมีงานที่ดีๆอะครับ
คุณพาทีคะ นี่คุณช่วยจัดการเรื่องขยะให้หน่อยสิ
ได้สิครับ
อ้าวแล้วเรื่องเรียนของผมอ่ะ
เอาน่ะเดี๋ยวลุงมาจัดการให้ไปครับคุณพีท
โอเคค่ะ
เดี๋ยวก็เรียนช้าหรอก
น้ำมารีครับผัดซีอิ๊วป๊อตได้ยังครับ
รอแป๊บหนึ่งค่ะวันนี้คนมันเยอะแบบว่าร้านอร่อยเลือกได้เนอะ
เฮ้ยไม่มีร้านอื่นให้เลือกมากกว่ามั้ง
ว่าไงนะ
ป๊อตบอกว่าร้านนี้ดีครับฝีมือดีหน้าตาก็ดีลูกค้าเลยเลือกกินนะครับ
ปากหวานจริงๆนะป๊อตเนี่ย นี่ผัดซีอิ๊วอร่อยของป๊อตได้แล้วจ้า
น้ำมาลีครับผัดอีซิวจานหนึ่ง
ผัดซีอิ๊วไอ้โง่
อันนี้โจ๊กเล่น
โอ้โหฮานะเนี่ยเราเนี่ย
หิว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 
ได้แล้วจ้า
ขอบคุณครับบริการทันใจจริงๆเลยขอบคุณนะครับ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยของฉัน
อะไรอะไรอะไร อะไร
อย่ามากัดกันในร้าน ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวน้าเนี่ยจะทำให้ใหม่ดื่มน้ำเย็นรอไปก่อนเอาให้ลูก
โอ้ยไงล่ะ
ติดคอจังเลยครับขอน้ำกินหน่อย
อ้าวน้ำจ้ะ
โอ้โหเร็วดีจริงๆเลยกำลังติดคอ
นี่ไอ้ลัง ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยแกเคยตายไหม
บ้าดิคนเราเกิดมาจะตายได้ไงยังไม่เคย
แล้วอยากลองไหมล่ะ
แหมอย่าเพิ่งอารมณ์ร้อนดีฉันก็แค่แกล้งหยอกแกเล่นให้รู้ว่ารักนะ
งั้นฉันหยอกแกบ้างได้ไหม
เอาจิ
แกจะได้รู้ว่าฉันรักแกมากแค่ไหน
ไอ้ป๊อตอย่านะเว้ยเฮ้ยไอ้ป๊อตไอ้ป๊อตล้อเล่นนะเพื่อนเฮ้ย ไม่เอาจะไม่ฉันไม่เล่นไม่เอา เฮ้ยจะมาขวางทำไมเนี่ยลุง
เอาแล้วพวกเองทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยนี่ผู้ตรวจแฟลตนี่หว่า
เออแล้วที่ว่า
ไอ้ลังแกตายเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ป๊อตแกทำผู้ตรวจแฟลตเจ็บฉันไม่เกี่ยวนะเว้ย
ไม่เกี่ยวมากเลยแกเหยียบเขาอยู่เนี่ย
เฮ้ย
มาตายกันในร้านเหรอ
ถึงกับช็อตกันหนักเลย <laughs> อย่าเพิ่งตกใจ ที่ผมมาเนี่ย ผมจะมาตรวจความเรียบร้อยของแฟลต
คุณผู้ตรวจการแฟลตครับ
<laughs> ชื่อเขามีเรียกชื่อก็ได้พ่อแม่ไม่ได้ตั้งไว้เฉยๆ
คุณกระจ่างแจ้ง
ดีมาก ครั้งก่อนเนี่ยผมอุตส่าห์ยกโทษให้คุณหนหนึ่งแล้ว ที่คุณให้คนในแฟลตเอาหมามาเลี้ยง ผมนึกว่าจะดีขึ้นกลับแย่หนักกว่าเดิมอีก
ใช่พี่พาทีนี่ไม่ปรับปรุงตัวนะ
หุบปากไปเลยนะไอ้คนเอาหมามาเลี้ยงเนี่ย
เป็นเพราะคุณไม่ควบคุมและดูแล แฟลตถึงได้แย่ลงไง
ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมคุณน่ะปล่อยปละละเลยให้คนในแฟลตเนี่ยทำตามอำเภอใจถึงได้ควบคุมไม่ได้อย่างนี้ไง
แต่ว่า
ที่นี่ที่ไหนกันครับป้าพีท
นะไม่ใช่ป้า แต่ที่นี่ก็แฟลตนี่เรา
ก็ถูกป้าพูดเหมือนที่เนี่ยเป็นค่ายทหารเลยนะครับเป็นผู้จัดการแฟลตไม่ได้แปลว่าต้องบังคับใครได้ทุกเรื่องเลยครับ
แต่ว่าถ้าเกิดปล่อยปละละเลยอ่ะแล้วจะมีผู้จัดการแฟลตไปทำไมล่ะ
โธ่ป้า
โอ้ยนะ
ก็ได้ ยายพีท เรื่องเนี้ยใครผิดก็รับผิดชอบไปสิครับ ไม่ได้แปลว่าลุงพาทีเนี่ยต้องรับผิดชอบคนเดียวซะหน่อยใช่ไหมครับ
ขอโทษครับ
นี่มันโต๊ะอะไรกันแน่
คือผมขออนุญาตไปทานข้าวก่อนได้ไหมครับพี่พาทีกับคุณกระจ่างแจ้ง ผมว่าปล่อยให้คุณผู้จัดการแฟลตกับคุณผู้ตรวจแฟลตเขาทะเลาะกันให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาฟังดีไหมครับ
ก็ดีเหมือนกัน
บ้าหรือไงข้าเป็นผู้ตรวจแฟลต
ครับ
แล้วฉันก็เป็นผู้จัดการแฟลตเว้ย
ก็เป็นเพราะคุณนี่
เพราะคุณทำงานไม่ดี
โอ้โหถ้างั้นขอตัวก่อนนะครับผู้ตรวจแฟลต
ค่ะ อย่าเพิ่งไปเลยนะคะ
ก็คุณทำงานอย่างนี้ไงฮะผมถึงต้องลงมือเอง
แหมคือไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ครับผู้ตรวจการแฟลต
หุบปากไปเลย ทำงานอย่างคุณมาใช้ไม่ได้ ผมทำงานน่ะ มันต้องกระจ่างแจ้งแจ่มใสเหมือนชื่อและนามสกุลของผม
มาแล้วเจ๊
ร้านสะอาดใหญ่โต <laughs> สวยดีเหมือนกัน
ครับ
เอาละผมจะเริ่มทำงาน <laughs> ขนมเนี่ย เห็นภายนอกอาจจะน่ากิน ภายในอาจจะเป็นอันตรายของคนในแฟลตก็ได้ ถ้าอย่างนั้น ผมจะตรวจสอบให้ลึก
ฉีกแล้วเจ๊ง้อ
ฉีกทำไมอ่ะ
อร่อย
ก็ใช่อะสิขนมในร้านอ้วนมีคุณภาพทั้งนั้นไม่เป็นอันตรายกับคนในแฟลตหรอก
เจ๊พูดถูกถุงนี้อาจจะไม่เป็นอันตรายถุงต่อไปไม่แน่ ถ้าอย่างนั้นผมจะสุ่มตรวจเรื่อยๆไป
ได้เลย เดี๋ยว อ้วนจะให้เลือดตรวจสอบไม้ตีหมาของอ้วนด้วยว่ามันเป็นอันตรายกับคนอื่นหรือเปล่า
จริงเหรออย่าเลยนะคะ เขามาตรวจแฟลตอะเพื่อที่จะพัฒนาแฟลตของเราเราต้องให้ความร่วมมือสิคะ ไม่อย่างนั้นน่ะคุณพาทีอาจจะโดนไล่ออกก็ได้นะ ไปเถอะ
ขอบคุณคุณป้ามาก
โอ๊ย น้องค่ะ
คุณพาที
ครับ
วันนี้เตรียมหาที่พักให้ผมด้วย
หมายความว่ายังไงครับ
ผมจะมาตรวจสอบและพักที่นี่1 เดือน
1 เดือน
แค่ตรวจแฟลตทำไมต้องใช้เวลาตั้ง1 เดือนครับ
ไม่ได้การทำงานของผมมันต้องชัด ผมจะมาตรวจสอบในแฟลตผมต้องกินอยู่อย่างคนในแฟลต1 เดือนเนี่ยมันยังน้อยเกินไปสำหรับผม คุณพาที
ครับ
ถ้าคุณยังทำงานบกพร่อง และคุณไม่หาจุดแก้ไขของคุณนะ คุณก็น่าจะรู้ว่าคุณจะเจออะไรจากผม
เฮ้ย จะเชือดคอตัวเองเหรอครับ
จะไล่คุณออก
อาจจะรู้ว่าถูกใจ